หุ้นส่วนตอบคำถามมาหน่อยมีคนกลั่นแกล้งหรือเขาทำตัวเอง นะครับถึงขั้นไปขู่สี่สิบสวบางคนก็ไปขู่ลุงป้อม ให้นักวิชาการเดินสายขู่ลุงป้อม ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกับผม บุตรซ้ำแล้วซ้ำอีกที่เชียงใหม่และก็โคราช แต่พอโดนอัยการชี้ปุ๊บเงียบกิ๊บ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าจุดจบของทักษิณชินวัตรเนี่ยเขาจะจบ อย่างไรนะครับหลังจากกลับมายังประเทศไทยแล้ว
เหมือนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอาการป่วยของท่านเหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับคือภาวะจิตใจคนมันสำคัญ
ค่ะ
ถ้าภาวะจิตใจแย่มันก็แย่ มันก็ทำให้อย่างอื่นมันรวนได้
ตอนนี้ใจดีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้โอ้ใจดีมีลูกสาวอยู่ใกล้ๆสามคนอยู่ใกล้หลานเจ็ดคน มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคนแก่วัยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ แต่ภาพก็คืออบอุ่นน่ารักมากเลย
นะครับ ครับยังไงก็ โปรดเข้าใจและเห็นใจคนแก่วัยเจ็ดสิบห้าที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนาน นะครับวันนี้กลับมา ก็ ใครไม่ชอบหน้าผมก็ต่างคนต่างอยู่
เป็นเป็นเดินเกมครั้งนี้น่าจะเป็นมาเป้าหมายน่าจะเป็นท่านทักษิณมากกว่าคุณ
นะ จะจะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว เนี่ยต่างคนต่างอยู่เถอะ
คิดว่า จริงในเรื่องของคดีนี้เนี่ยก็มีเกิดขึ้นตอนที่รัฐประหารปฏิวัติรัฐประหารตอนนายกยิ่งลักษณ์ เอ่อเสร็จใหม่ๆอ่ะนะคะแล้วก็อัยการสูงสุดณขณะนั้นก็ถูกตั้งโดยคณะคสช นะคะก็ได้คุยค่ะท่านก็บอกว่าการขึ้นศาลก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าก็จะได้สามารถเอ่อพูดถึงข้อเท็จจริงได้นะคะ
อ่า ไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะแล้วได้ได้ฝากความกังวลหรือว่าอะไรมาบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเมื่อกี้ยังยังยังได้คุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะคะไม่ไม่มีความกังวลอะไรค่ะก็ก็บอกว่าอิงกำลังจะมางานนี้ก็พยายามจัดเต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเห็นบอกให้แต่งแดรกกันแต่ว่าก็ได้ประมาณนี้นะคะจะแดรกอย่าเพิ่งขับไล่นะคะ <laughs> ขอประมาณนี้
ส่วนตัวรู้สึกยังไงเพราะใกล้จะพ้นโทษแล้วในเดือนเดือนสิงหาคมอะค่ะแล้วก็อาจจะแบบเหมือนถูกต้องสู้คดีนี้ต่อ
ค่ะก็จริงๆถ้าส่วนตัวอิงเองอิงก็ไม่อยากให้มีคดีอะไรแล้วนะคะแต่ว่าก็ก็ก็ว่ากันไปค่ะทางทีมทนายก็ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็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 ว่ากันไปค่ะ
มันมีการพูดถึงเรื่องของดีลอะค่ะคุณอิงว่าเอ๊ะมันไม่เป็นไปตามดีลหรือเปล่าทำให้คุณทักษิณอาจจะต้องโดนคดีนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีดีลอะไรมันจะมีดีลอะไรเกี่ยวกับคดีมีได้ยังไค่ะก็ไม่ไม่มีไม่มีดีลอะไรเกี่ยวกับคดีอย่างนี้อยู่แล้วอะนะคะ ไม่มีดีลอะไรเลยเว้ย
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสาร บ้านเมืองอีกนิดนึงนะครับ สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ได้รายงานเพิ่มเติมมาว่านะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกไม่ชุกนะครับคลื่นลมสงบนะครับ เรือสปีดโบ๊ทสีดำเนี่ย ที่เตรียมไว้สามลำที่เกาะช้างได้เคลื่อนออกจากสถานที่อู่จอดเอ่ออู่จอดเรือนะฮะ ออกไปด้านนอกแต่ไม่ได้รับ วี ไอ พี ออกไปนะครับ แต่เป็นการไปตรวจสอบลาดเลา ที่ห่างจากทะเลประมาณสักกิโลสองกิโลสามกิโลว่ามีเรือตรวจการของกองทัพเรือวิ่งไปวิ่งมาหรือเปล่าครับ ก็ปรากฏว่าทางผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยได้ส่งเรือตอหรือเรียกว่าเรือตรวจการเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา บริเวณบริเวณห่างจากเกาะช้างเนี่ย ด้านนอก สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับ สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ คือตรวจการยาวเลยอ่ะยาวเลยแปลว่าไม่ให้เล็ดลอดเลยอ่ะเอาง่ายๆถ้ามีการตรวจการอยู่ตลอดเวลาทางผู้บัญชาการทหารเรือท่านพลเรือเอกอดุง พันเอี่ยมเนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งการไว้ เพราะไม่ต้องการให้ วี ไอ พี ออกนอกประเทศด้วยวิธีทางเรือเพราะมิฉะนั้นผู้บัญชาการทหารเรือจะมีความผิดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะฮะก็ฝากให้ลาดตระเวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าถ้ายังไงเนี่ยถ้าจะ หยุดลาดตระเวนเมื่อไหร่แล้วก็แจ้งผมด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางทางทางอากาศเนี่ยไปไม่ได้อยู่แล้ว วี ไอ พี ไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ วี วี ไอ พี ไปไม่ได้ทางบกทางบกไปไม่ได้เลยเพราะท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ด่านปกติด่านช่องทางธรรมชาติเนี่ยกันไว้หมดเพราะว่าถ้า วี ไอ พี ออกไปได้เนี่ย ท่านผู้บัญชาการทหารบก ถ้าออกไปได้ทางบกผู้บัญชาการทหารบกซวยถูกย้าย ถ้าออกไปได้ทางอากาศผู้บัญชาการทหารอากาศถูกย้าย ถ้าออกไปได้ทางเรือ ท่านผู้บัญชาการทหารเรือถูกย้ายเพราะฉะนั้น ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามเหล่าทัพนะครับ ที่ไม่ต้องการให้ วี ไอ พี ออกไปเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะไปสร้างความวุ่นวายจากนอกประเทศมาในประเทศ นะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ เอ่อผมบอกว่า วี ไอ พี เนี่ยไปพักที่บ้านใหญ่ชลบุรีเนี่ยบ้านหลังใหญ่ที่ชลบุรีมีหลายหลังนะครับไม่ได้ระบุนะฮะไม่ได้ระบุนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องร้อนตัว นะฮะไม่ต้องร้อนตัวนะฮะถ้าร้อนตัวก็โทรหาพี่เต้ได้ก็มีเบอร์พี่เต้อยู่แล้วนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่ง เอ่อก่อนที่จะถึงช่วงเอาไปว่าเอาเป็นว่าเนี่ยต้องลาดตระเวนเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะฮะไปเรื่อยๆเลยจนกว่า จนกว่า วี ไอ พี จะแสดงตัวว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ <laughs> วี ไอ พี แสดงตัวว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็ตอนนี้ จะไปได้อีกทางหนึ่งก็คือนะฮะ ก็คือ วี ไอ พี สามารถที่จะขึ้นไป กับเครื่องบินที่ไปรับเสี่ยแป้งนะฮะเสี่ยแป้งนาโนดที่ประเทศอินโดนีเซียวันที่สี่ถ้าจะไปได้นะครับ วี ไอ พี วี วี ไอ พี ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะแล้วผมก็ไม่ทราบด้วยเป็นใครนะครับ ก็หวังว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะไม่ถูกดำเนินคดีด้วยเหตุผลนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าให้ วี ไอ พี ขึ้นเครื่องบินลำนี้ไปด้วยนะฮะผมทราบว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะไปรับเสี่ยแป้งมาด้วยตัวเองรัฐมนตรีไปรับด้วยด้วยตัวเองหลังจากนั้นมาลงเครื่องเนี่ยท่านนายกเศรษฐาจะมาต้อนรับเสี่ยแป้งด้วยตัวเองเพราะว่าตั้งแต่เป็นรัฐบาลมา ร่วมสิบเดือนเนี่ยยังไม่มีผลงานก็กะเอาจะเอาเสี่ยแป้งเนี่ยเป็นผลงานของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนี่แหละครับ ก็ฝากเป็นการอัปเดตข่าวนะเพราะว่า ช่วงนี้คลื่นลมถ้าคลื่นลมมันสูง ถ้ามีมีมีพายุ ถ้ามีพายุขึ้นมามีฝนขึ้นมาเนี่ยพายุอ่ะมันจะทำให้คลื่นสูง สามถึงสี่ เมตร เรือสปีดโบ๊ทไปไม่ได้หรอกอันตรายตายนะฮะตายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่มีฝนเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรก็พอไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังแต่เนื่องด้วยไปไม่ได้เนื่องจากว่ามีเรือต่อเรือตรวจการของกองทัพเรือพร้อมอาวุธครบมือคอยยิงสกัดก็เลยไปไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากสามเหล่าทัพดูแลต่อนะครับขอบคุณครับ
ใครจะเชียร์โจรก็เต็มที่เลยนะครับบางคนบอกศาลตัดสินจำคุกไปแล้วเขาไม่ใช่โจรเขาคือนางเอกคือพระเอกแต่สายตาผมนะครับเมื่อศาลตัดสินแล้วในฐานะผมเป็นทนายความเขาไม่ใช่ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่นางเอกเขาคือโจร เขาคือนักโทษเช่นกรณีคุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ใช่พระเอกนะเขาคือนักโทษชายที่ชื่อทักษิณยิ่งลักษณ์เขาคือ นักโทษหญิงที่หลบหนีคดี บางคนก็ไปบูชาทักษิณเอ่อบูชายิ่งลักษณ์อะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าศาลตัดสินแล้วต้องเคารพ นะนะครับอย่างเนี่ยบอสเนี่ยอยู่วิทยาเนี่ยนี่ก็หนีคดีหนีหมายจับศาล เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับเราอย่าไปสรรเสริญคนรวย นะอย่าไปกลัวเขาแบบโอ้โหอย่าไปว่าคุณทักษิณเดี๋ยวเขาไม่แจกคนละหมื่นเขาไม่ได้เอาเงินของตระกูลชินวัตรมาแจกนะเขาเอาเงินภาษีประชาชนมาแจกพอแจกเสร็จแล้วก็พวกผมแล้วก็พวกกูนี่แหละก็ต้องใช้หนี้แทนเขาชัดเจนนะครับ
ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมายังประเทศไทย นะครับแล้วก็ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวฮะไปอยู่ที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ของตำรวจ นะครับปรากฏว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจทั้งคนเก่าและคนปัจจุบันถูกตั้งกรรมการสอบสวน นะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะและก็หมอก็ถูกแพทยสภาตั้งกรรมการสอบสวน นะครับให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันในขณะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็เตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหามาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับกับ หมอทั้งสี่คนหากแพทยสภาชี้ว่ามีความผิด นะครับในขณะเดียวกันปปช.ก็กำลังตั้งกรรมการสอบสวนนะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ เรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับที่ปล่อยให้ทักษิณ นะฮะไม่อยู่ในเรือนจำไปอยู่ในโรงพยาบาลติดต่อกันเป็นเวลาถึงหกเดือนแล้วก็ที่สำคัญคือให้รับการพักโทษทั้งที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ คนชราป่วยหนัก นะนั่นก็เป็นประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นหลังจากทักษิณออกมาก็เดินสาย นะฮะแล้วก็เดินสายอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โชว์ออฟว่าเขานั้นนะมีศักยภาพเพียงพอ มีคนมาต้อนรับเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมานะฮะกลุ่มม็อบคนเสื้อแดงก็มีการโจมตีพลเอกเปรมบุกบ้านพลเอกเปรม กล่าวหาพลเอกเปรมนะครับว่าเป็นอำมาตย์ว่าเป็นตุ๊ด นะครับ ก็ปรากฏว่าถูกดำเนินคดีไปทุกราย
หรือยังครับ เอาตามกันมาครับตามมา โอ้โหสามล้อคันนี้ คือซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายขอบคุณครับขอบคุณระวังรถสื่อมวลชนระวังด้วยนะครับ
พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงละแวกนี้นะครับที่ใช้กระแสเสียงบ้างนะครับ
คือตอนอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเนี่ยจะยื่นกับผู้หมู่โคราชแล้วก็พี่น้องเล็กน้อย
เราจะไป
พอพอพอครับพอพอพอ
โอเค เดี๋ยวผมจะไปเชิญ ผู้ที่อยู่ในบ้านมารับหนังสือ ไหนไหนพี่ ใครจะเป็นผู้มอบครับใครเป็นผู้มอบ
ประชาชนจึงเดินทางมาร้องป๋าเพราะว่าป๋าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้ประชาชนคิดว่าป๋าแนะนำทางออกให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ดีประชาชนคิดว่าประเทศนี้มีทางออกแน่นอนประชาชนคนไทยจึงมาขอพึ่งบารมีป๋านะกราบขอบคุณป๋าด้วยครับนะ ขอบคุณพี่น้องสื่อครับครับ
คุณส่วนจำได้ไหมฮะตอนสมัยปีห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ถึงขั้นก่อการจลาจลเผากรุงเทพมหานครบุกบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับบ้านบุกบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั้นก็กล่าวหาพลเอกเปรมนะว่าเป็น invisible hand มือที่มองไม่เห็นเป็นบุคคลนอกรัฐธรรมนูญ กล่าวหาสารพัด แต่วันนี้ทุกคนเห็นหรือยังฮะว่าใครกันแน่เป็นมือที่มองไม่เห็น ใครกันแน่เป็นบุคคลนอกรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตามกฎหมายแต่ไปสั่งถึงนายกรัฐมนตรีนะครับไปสั่งถึงรัฐบาลเป็นคนสั่งการเป็นคนบัญชาการเหตุการณ์ทั้งหมด นะครับ ถึงขั้นได้ออกมาได้รับการพักโทษเป็นการชั่วคราวก็เดินสายนะแล้วก็ประกาศว่าต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกับผม นะ แล้วไปที่โคราชจากเชียงใหม่ไปโคราชพอไปโคราชเสร็จก็ลักษณะเดียวกันนะต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกับผมนะ ถึงขั้น มีข่าวออกมาว่าจะมีการล้างแค้นบรรดาสี่สิบสว นะครับที่ไปยื่นถอดถอนเศรษฐาทวีสิน จะมีการเล่นงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับพลเอกประยุทธ์นะครับที่ปรากฏว่าไปร้องเอาผิดเศรษฐาทวีสิน นะครับ คุณสวนจำได้ไหมฮะประเด็นที่น่าสนใจคือ หลังจากเหตุการณ์ที่โคราชเรียบร้อย ทักษิณ โดนอัยการสูงสุดสั่งฟ้องกรณีกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ไว้ง่ายใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวนะครับจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นคดีแรกที่ทักษิณโดนนะยกฟ้องไปเจ็ดคดีคงค้างอีก สาม สี่ คดี นะครับฟ้องไปแล้วหนึ่งคดีนะครับยังมีคงค้างที่ปปชอีกจำไม่ผิดสิบแปดคดี นะครับคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับคดีหนึ่ง สองก็ค้างที่ตำรวจอีกสามคดี ที่รอชี้ นะครับซึ่งก็มีตัวเลขของคดีออกมาค่อนข้างจะชัดเจนซึ่งก่อนหน้านั้นพอได้รับพระราชทานอภัยโทษจากแปดปีหรือเหลือหนึ่งปีเนี่ยนะฮะลดไปเจ็ดปีเนี่ย ก็คนก็ฮือฮาว่ากันใหญ่ว่ามีการดีลับมีข้อตกลงโน่นนี่นั่น แต่ก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับตอนนี้ปรากฏว่าอย่างไรทักษิณจะจบอย่างไรนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยใครเป็นคนทำทักษิณหุ้นส่วนถามผมถามเลยฮะใครเป็นคนทำทักษิณ ตัวเขาเอง หรือว่าอัยการเป็นคนทำ นะฮะองค์อิงก็ออกมาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร ตกตรงตกลงเนี่ยการรัฐประหารทำให้ทักษิณต้องมาโจมตีสถาบันเหรอ นะฮะหรือทักษิณโจมตีสถาบันเองและเข้าใจไปเองต่างหาก นะครับตอนนี้ทักษิณมีสิทธิ์จะอยู่ยังไง ผมว่าเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องหนี ยังคงต้องอยู่ในประเทศไทยต่อไปถ้าหนีไปก็ต้องหนีทั้งครอบครัวบางคนถามว่าจะไปโดนคดีอะไรเอ๊ะผมจำไม่ผิดนะ คดีจำนำข้าวยังคงมีอยู่นะ นะฮะยังรอศาลปกครองสูงสุดชี้นะครับคดีทรัพย์สินของยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังถูกอายัดทรัพย์ไว้ทั้งหมด ยังไม่ได้ปล่อยนะ นะครับถึงแม้ว่าศาลปกครองกลางจะยกฟ้องนะครับยังมีศาลปกครองสูงสุดอีก นะที่จะพิจารณาว่า จะดำเนินการอย่างไรกับทรัพย์สินของยิ่งลักษณ์ซึ่งยิ่งลักษณ์เนี่ยโดนคดีอาญาไปแล้วนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดสิ้นสุดไปแล้ว นะครับจำคุกห้าปี นะครับแต่เรื่องของทรัพย์สินเรื่องของคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับศาลปกครองสูงสุดอยู่ระหว่างการพิจารณาเรื่องจะยึดทรัพย์ไม่ยึดทรัพย์เรื่องทรัพย์สินทางแพ่งเนี่ยจะเอายังไง นะครับซึ่งประเด็นเรื่องของทุจริตจำนำข้าวหุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วล่ะว่าใครถูกใครผิด เป็นอย่างไรยังคงมีคดีที่ค้างและ ถ้าคดีนี้สมมุติว่าผิด แน่นอนฮะ มันก็เกี่ยวข้องกับ เอ่อเรื่องของการยึดทรัพย์กฎหมายห้าชั่วโคตรไม่ใช่โคตรเดียวนะห้าชั่วโคตร นะครับซึ่งมีมูลค่ากว่า ห้าแสนล้านบาทเนี่ยที่ประเทศไทยได้รับความเสียหายนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองผมก็ได้ข่าวเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ นะฮะว่ามีบางคนบางกลุ่มบางพวก นะฮะซึ่งเกี่ยวข้องทางตรงและทางอ้อมเนี่ยไปสั่งการบงการบัญชาการ นะฮะกระทำความผิดเนี่ยผมว่าคดีนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะในอนาคตถ้ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าหนีไปก็ไม่คุ้มนะครับไปก็ไม่คุ้ม นะฮะที่สำคัญจะโดนหนักไปกว่าเดิมพานจะเอาลูกซวยไปด้วย นะครับตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงนะฮะ ผมว่าจุดจบของทักษิณตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า เขาถูกจำคุกเขาก็สามารถที่จะเอากฎหมาย นะฮะ ที่มีการเตรียมไว้ ตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ นะครับให้สมศักดิ์ เทพสุทินเป็นผู้ดำเนินการ เอาบ้าน เป็นเรือนจำทวีสอดส่องนะฮะก็ออกระเบียบดังกล่าวขึ้นมาแล้วก็เร่งให้ดำเนินการ นะครับถ้ามีคำสั่งให้จำคุก ซึ่งผมก็ว่าเขาไม่ต้องจำเป็นต้องหนีไปไหน แต่ถ้าเขาเลี้ยงหลานก็มีโอกาสอยู่ต่อฮะ แต่ถ้าไม่เลี้ยงหลานผมว่ามันคงจะมีคดีอื่นๆผุดออกมาอีกมากมาย นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากใคร มันเกิดจากคนกลั่นแกล้งเหรอ นะฮะที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมีคนกลั่นแกล้งเขาเหรอหุ้นส่วนตอบคำถามมาหน่อยมีคนกลั่นแกล้งหรือเขาทำตัวเอง นะครับถึงขั้นไปขู่สี่สิบสวบางคนก็ไปขู่ลุงป้อม ให้นักวิชาการเดินสายขู่ลุงป้อม ต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกับผม บุตรซ้ำแล้วซ้ำอีกที่เชียงใหม่และก็โคราช แต่พอโดนอัยการชี้ปุ๊บเงียบกิ๊บ ไปเลย นะครับแล้วก็ยังให้ลูกยังให้พรรคพวกออกมายืนยันว่ามันเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร นะฮะทั้งที่รัฐประหารไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย นะครับหุ้นส่วนแสดงความคิดเห็นหน่อยฮะว่ารู้สึกอย่างไร กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจุดจบทักษิณเป็นยังไงนะฮะซึ่งจุดจบก็คงเหมือนเดิม ไม่หนีก็ติดคุกนะครับแต่อยู่นิ่งๆ เลี้ยงหลานทุกอย่างอาจจะสบายก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระร ชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน